มาแล้วครับ ถ้าคลิปที่แล้วที่รอยเตอร์สตบหน้ากัมพูชาคือหมัดแยบ คลิปนี้คือหมัดน็อกครับ ล่าสุด สื่อการเมืองยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาอย่าง The Diplomat ออกมาลากไส้ระบอบฮุนมาเน็ตแบบหมดเปลือก ตีแผ่สองปีแห่งความล้มเหลว ที่ทำให้กัมพูชาดิ่งเหวลงอย่างหนักในทุกมิติ บทความนี้ไม่ใช่แค่การวิจารณ์นะครับ แต่มันคือใบมรณบัตรที่ยืนยันว่าระบอบฮุนได้สูญเสียความชอบธรรมในสายตาชาวโลกไปโดยสิ้นเชิงแล้วแองที่โลกเคยมีต่อฮุนมาเน็ตถึงได้พังทลายลงไม่เป็นท่า และทำไมวันนี้ประเทศไทยถึงได้กลายเป็นผู้ชนะที่แท้จริงบนเวทีแห่งความจริงนี้ ส่วนนี้เรามาต่อยอดความสำเร็จของประเทศไทยกันครับ หลังจากที่เราได้เห็นแล้วว่า สื่อระดับโลกอย่างรอยเตอร์สเข้าข้างเรายังไง วันนี้มีอีกหนึ่งหลักฐานชิ้นโบแดงที่ตอกย้ำว่าสิ่งที่ไทยทำนั้นถูกต้อง และสิ่งที่ระบอบฮุนทำกำลังพากัมพูชาไปสู่หายนะ ท่านผู้ฟังครับ หลังจากเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนครั้งล่าสุด ที่สื่ออย่างรอยเตอร์สรายงานไปทั่วโลกว่า การกระทำของตำรวจไทยเรานั้น มีจุดมุ่งหมายเพื่อป้องกันความวุ่นวายในสังคม มันก็เหมือนเป็นรอยร้าวแรกบนกำแพงละครที่ระบอบฮุนสร้างขึ้นมาหลอกตาชาวโลกมาหลายสิบปี หลายคนเคยมีความหวังนะครับ แหมพอฮุนมาเน็ตลูกชายที่จบการศึกษาจากชาติตะวันตก ขึ้นมามีอำนาจต่อจากพ่อ ทุกคนก็แอบหวังลึกๆว่า เขาจะเป็นสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง จะนำพากัมพูชาไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น แต่ความหวังนั้นมันก็เป็นได้แค่ความฝันครับ เพราะเพียงแค่สองปีที่เขาอยู่ในอำนาจ หน้ากากของนักปฏิรูปที่ทุกคนคาดหวัง ก็ได้ถูกกระชากออกอย่างไร้ชิ้นดี